โอเคครับ สวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่channel สอนเบสครับ แล้วคลิปนี้นะครับเป็นคลิป trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการ slap เบสนะครับ เวลาไปเล่น slap เบสมันต้อง slap ยังไง บางคนว่าผมเวลาผมหันเล่นแล้วแบบโห slap แทบตายนะครับ แต่มันไม่ได้ลงตรงกระเดื่อง มันได้ลงตรงแฉ ดังนั้นมันเลยอุดกันมันแน่น มันเลยเล่นมันแน่นครับ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าผมเล่นในสมัยแต่ก่อนนะครับนะการที่เราเล่นตบเบสเนี่ยมันจะมีการมาพับแล้วก็ดึงนะครับ พื้นฐานนี้ผมคงจะบาบาบาได้ลงลึกนะครับ ถ้าใครอยากอยู่แนะนำไปให้ดูของครูหลุยครับ ครูหลุยดีมากเลยนะ Music Group School อย่างนั้นนะอันนั้นนะครูหลุยจะแนะนำในการตบแบบ แต่ผมจะบอกวิธีการสังเกตครับ เวลาเวลาเรามือใหม่ ผมพูดถึงมือใหม่เวลาเล่น slap เบสมันจะมีแค่ตบแล้วก็ดึง เอาง่ายๆครับ เรายังแบบรวมถึง ghost note นะ เอาตบกับดึงฮะเวลาตบปุ๊บสังเกตเสียงกระเดื่องครับ กระเดื่องกับ snare ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเอาง่ายๆแบบนี้เลย บางคนจะมองข้ามไป บางคนตบแล้วเหลื่อม อ่าเข้าใจเราเราต้องเข้าใจว่าเราเล่นแล้วเขาแบบตรงกัน อันนี้คือมันฟังออกเลยนะครับ ถ้าเวลาอยู่หน้าเวทีแล้วแบบเจอเสียงที่มันแบบแหลมๆจริงๆอะเพี้ยเพี้ยลงมาตลกเลยเล่นแบบตรงกัน วงจะดูหลวมไปนะครับ เวลาเล่นจริงๆ เนี่ยครับผมขอให้ฝึกแบบนี้เลย มันคือเรื่องจริง บางคนใส่บ่ได้ตรงเลยบ่ได้ตรงกับกระเดื่องที่เขาเหยียบย่ำมาอย่างกับเขาเลย ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมเคยเล่นนะ <laughs> ใช้ว่าเคยเล่นดีกว่านะช่วงนั้นซ้อมเยอะนะครับ ใช้ตรงนี้ให้ตรงครับ เราฝึกพื้นฐานกับมือกลอง ถ้าจะให้ดีครับ ฝึกมือกลองด้วยกันจะดีครับ ถ้าฝึกในการเล่นในในเพลงก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเวลาเล่นจริง ๆ แล้วครับ มือกลองเขาอาจจะมาเล่นทำ timing ความเร็วเท่ากับในเทปจริง ๆ ครับ ดังนั้นเวลาเล่นกันจริง ๆ ควรฝึกกับมือกลองจริง ๆ จะดีมากกว่าครับโอ้ย ง่ายๆเลยครับ เอาอย่างเงี้ยครับง่ายๆนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างแค่ groove ไม่ง่าย จังหวะกลองคือตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะนะครับ มันมีวิธีดีดได้หลายแบบ แต่ผมแนะนำคือวิธีที่สังเกตได้ง่าย ๆ แบบเม็ดกระเดื่องแบบน้อยๆแบบเนี้ย เราจะได้เล่นแบบง่ายๆ ถ้าจังหวะแบบตึกตะตึกตะตะตึกตะตึกตึกเอาทำยังไงพยายามบล็อกเขาให้ถูกครับ นี่สำคัญเลยเดี๋ยวคือเตะตึกนะถ้าจะใส่ ghost note เข้าไป แค่คร่าวๆมันคือแค่คร่าวๆ บางคนบ่ได้ใส่บ่ได้บล็อกสายไปเสียงอึ้งครับ ดังนั้นถ้าเป็นผมเล่น เวลาผมเล่นเจอเจอมือกลองผมจะเล่นบล็อกสายด้วย คือมันเสียงมันหยุด พองามพอเสียงที่มันแบบต้องไปกวนกันเยอะ ระวังในการตบที่แบบว่าต้องไปแทร็กใส่ที่อื่นด้วยครับ นั่นคือการซ้อมจริงผมพูดตรงๆว่าผมซ้อมน้อยแต่ถ้าน้องๆซ้อมแม่นๆจริงๆครับมันจะตรงกันแล้วมันจะสนุกจริงๆ มันจะมันจะอึ้งไปลองเล่นดูครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือจุดสังเกตนะ ถ้าอะไรลองฝึกดูถ้าอะไรซ้อมบ่อยๆครับถ้าไม่ซ้อมก็จะเหมือนผมที่เล่นติดขัดๆอ่านี่คือเรื่องจริงนะครับผมก็ได้คาดเลยเวลาผมอัดวิดีโอผมอัดยาวๆเลยนะครับนี่คือเรื่องจริง ถ้าได้ลองไปเล่นดู โอเคขอบคุณครับยังได้ติดตามรับชมกันด้วยก็แล้วกันอย่าลืม subscribe แล้วก็ ฝากติดตามกันด้วยเล่นได้ช่วยแชร์ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ